อนุโมทนาสาธุ ในญาติโยมทุกท่านนะคุณนายท่านผู้ว่า นายกสภาเหล่าสภากาชาดไทยจังหวัดตราดนะก็ได้กล่าวขอบคุณที่โยมพ่อได้มอบดวงตาให้กับโรงพยาบาล อาตมาบอกอยู่เสมอเลยว่า หนึ่งดวงตาของคนคนหนึ่งจะไปถึงดวงตาอีกคนคนหนึ่งเนี่ย ต้องผ่านกระบวนการหลายประการมากๆเลย นะสภากาชาดไทยนะที่ได้ ส่งต่อดวงตาจากคนอีกหลายๆคนทั่วประเทศไทยของเราไปสู่คนอีกหลายๆคน ก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่ทำให้ภารกิจครั้งนี้สำเร็จได้ งั้นญาติโยมท่านใดที่จะบริจาคดวงตาโยมรีบตัดสินใจเลยนะเพราะว่าเมื่อเราตายลง ในช่วงนั้นเราไม่มั่นใจเราก็ลูกหลานเราเขาจะยอมให้หรือไม่ให้ งั้นถ้าเราตัดสินใจและเซ็นมอบให้ไป ลายเซ็นเราเนี่ยจะมีน้ำหนักมากๆลูกหลานจะให้หรือไม่ให้อีกครั้งหนึ่งตรงนั้นถือว่า เป็นสิทธิ์ของเขาแต่เราได้ทำกิจนี้สำเร็จแล้วคือเราได้ตั้งใจแล้วมอบให้แล้ว งั้นอยากให้ญาติโยมทุกท่านนะบริจาคดวงตายังมีคนที่มองไม่เห็นโลกในประเทศนี้อีกเยอะนักมากนัก อยากให้ดวงตาของเราไปสว่างที่ใครสักคนหนึ่งซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าเป็นใคร นะขอให้กิจครั้งนี้ที่โยมตั้งใจสร้างบุญร่วมกันด้วยการบริจาคดวงตาจงสำเร็จจงสำเร็จ อายุวันโนสุขังพลังเทิน
ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่ออุดรสุนทรนะคะ ที่ได้บริจาค ดวงตาให้กับสภากาชาดไทย ขอให้ท่านไปสู่สุคติ แล้ว เกิดชาติหน้าขอให้ท่านมี ดวงตาที่สว่างไสวและสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆ มีครอบครัวที่ดี และก็ ขอให้เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศไทยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นะพระลูกชายโยมพ่ออุดรสุนทรนะขอเป็นตัวแทนของครอบครัวตัวแทนของโยมแม่ประเสริฐสุนทร นะต้องขออนุโมทนากับโรงพยาบาลตราด และศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยที่ได้ทำกิจครั้งนี้จนสำเร็จลุล่วงดวงตาจากคนคนหนึ่งจะไปถึงอีกคนคนหนึ่งไม่ได้ ต้องมีระบบคัดกรองและมีรายละเอียดมากหลายชั้นหลายขั้นตอน ทางโรงพยาบาลตราดและศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยได้รับกิจนี้ไป และได้ทำกิจครั้งนี้สำเร็จดวงตาของโยมพ่อได้เดินทางไปถึงใครสักคนหนึ่งแล้ว ซึ่งเราไม่สามารถทราบได้ ไปมองเห็นโลกชัดอีกครั้งหนึ่งแล้ว ทางครอบครัวไม่ต้องการให้โยมพ่อหลับสนิทเรายังอยากให้เขาไปลืมและตื่นลืมตาที่ใครสักคน ขออนุโมทนากับ โรงพยาบาลตราดและศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย ที่ได้ทำให้ความตั้งใจของครอบครัวเราสำเร็จหวังว่าโยมพ่อจะได้รับส่วนบุญครั้งนี้ อนุโมทนาเป็นสุขในสุคติภพเบื้องหน้า และขอขอบใจทุกท่านขอให้เจริญเจริญมีดวงตาที่แจ่มชัด มีดวงตาเห็นธรรมของพระพุทธเจ้าด้วยกันไม่ช้าไม่นานทุกท่านเทอญ
เรียนท่านเจ้าภาพและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน บัดนี้โยมพ่ออุดร สุนทรได้จากพวกเราไปแล้ว แต่คุณความดียังคงประทับอยู่ในความทรงจำของครอบครัวสุนทร และญาติพี่น้องทุกท่านอย่างไม่มีวันลืม เนื่องจากโยมพ่ออุดรสุนทรเป็นคนดี จิตใจดีงาม ชอบช่วยเหลือผู้อื่น จึงเป็นที่รักของทุกคน ในวาระสุดท้ายของท่าน ท่านจึงได้ตัดสินใจบริจาคดวงตาให้กับศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย เพื่อให้สามารถนำไปปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยที่รอคอย จากกระจกตาพิการหรือตาบอด ให้กลับมามองเห็นเหมือนเดิม การบริจาคอวัยวะและดวงตา เป็นการเสียสละเพื่อประโยชน์ต่อผู้อื่น ช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์เท่ากับให้ชีวิตใหม่ การบริจาคเป็นหลักธรรมของศาสนา ไม่ว่าจะเป็นทศพิธราชธรรม หรือการบำเพ็ญบารมีของพระพุทธเจ้า เมื่อครั้งยังเป็นพระโพธิสัตว์ ก็มีการบริจาคเป็นคุณธรรมข้อแรก เรียกว่าทานบารมี ซึ่งการให้ประโยชน์เพื่อผู้อื่น เกิดจากเจตนาที่เสียสละ ด้วยความกรุณาปรารถนาดีต่อผู้อื่น เป็นความตั้งใจสร้างกุศลทานอันยิ่งใหญ่ นับเป็นบุญขั้นสูงที่เรียกว่าอุปบารมีทาน ภรรยาและบุตรได้ตัดสินใจทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ โดยการบริจาคดวงตา เพื่อให้โยมพ่ออุดรสุนทร ได้ทำบุญเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิต ถือเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ เป็นการเสียสละสูงสุด โยมพ่ออุดรสุนทรไม่ได้เดินทางไปมือเปล่า แต่ได้นำพาบุญกุศลครั้งใหญ่ ติดตัวเดินทางไปสู่ภพหน้าที่ดี ขอให้ครอบครัวจงภาคภูมิใจกับการสร้างบุญกุศลครั้งนี้ด้วย ซึ่งศูนย์รับบริจาคอวัยวะและดวงตาของสภากาชาดไทย โรงพยาบาลตราดได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นเครือข่ายของสภากาชาดไทย ซึ่งเป็นหน่วยงานกลางที่มีความเที่ยงธรรม เพื่อมนุษยธรรม โดยกระบวนการรับบริจาค และจัดสรรอวัยวะดวงตา ด้วยความเป็นกลาง เสมอภาค ถูกต้องตามหลักวิชาการและจริยธรรม ไม่มีการซื้อขาย ไม่มีการแลกเปลี่ยน ไม่หวังผลตอบแทน โดยนำอวัยวะและดวงตาที่ได้รับจากการปลูกถ่ายให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้ป่วย ทางศูนย์รับบริจาคอวัยวะและดวงตา เปรียบเสมือนเป็นสะพานบุญให้ครอบครัวได้รับรู้ข้อมูล และตัดสินใจด้วยความสมัครใจ และเข้าใจถึงคุณค่าของการบริจาคอวัยวะและดวงตา สุดท้าย ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณงามความดี ที่โยมพ่ออุดรสุนทร รวมถึงครอบครัว และญาติพี่น้อง ได้ร่วมกันทำอุทิศให้ในวันนี้ โปรดดลบันดาลให้ ดวงวิญญาณของ โยมพ่ออุดรสุนทร ได้ไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพ ดังที่ปรารถนาด้วยเทอญ ด้วยความอาลัยยิ่งศูนย์รับบริจาคอวัยวะและดวงตา โรงพยาบาลตราด โปรดกรุณาสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาที ครับขอบคุณทุกท่านครับ